สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวดาราพร นาสม
ดิฉันนางสาวกุลณัฐ สำนักพงศ์
ดิฉันนางสาวพิชภา ศรีรักษ์ค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนยะถาราชอุปถัมภ์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมด้านการเกษตรเรื่องผลของสารเคลือบผิวไคโตซานจากกระดองปูม้า ในการช่วยชะลอการเน่าเสียของพุทรานมสดค่ะ
การสูญเสียคุณภาพของผลิตผลทางการเกษตรเป็นปัญหาที่สำคัญมากค่ะ และก็มีหลายสาเหตุหลายประการ เช่น การสูญเสียน้ำ ซึ่งการลดการสูญเสียน้ำสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การแช่ผลิตผลในน้ำ การเพิ่มความชื้นในบรรยากาศรอบๆ นอกจากนี้ยังพบว่าการเคลือบไคโตซานสามารถกระตุ้นทำให้ผลไม้มีความต้านทานต่อการเกิดโรคหลังจากการเก็บเกี่ยว ผู้จัดทำนวัตกรรมจึงได้สนใจที่จะนำกระดองปูม้ามาสกัดไคโตซานจะเป็นสารเคลือบช่วยชะลอการเน่าเสียของผลไม้และลดปริมาณขยะที่เกิดจากการเน่าเสียของผลไม้ และลดการปล่อยของก๊าซเรือนกระจกค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสารเคลือบผิวไคโตซานจากกระดองปูม้าในการเคลือบผิวจะช่วยชะลอการเน่าเสียของพุทรานมสด สอง เพื่อศึกษาอัตราส่วนความเข้มข้นของสารเคลือบผิวไคโตซานจากกระดองปูม้าต่อน้ำกลั่นที่เหมาะสมในการเคลือบผิวช่วยชะลอการเน่าเสียของพุทรานมสดค่ะ
แผนการดำเนินงาน การออกแบบวิธีการใช้งานนวัตกรรม และงบประมาณที่ใช้ในการพัฒนานวัตกรรม ตอนที่หนึ่ง การสกัดสารไคโตซาน ตอนที่สอง การเตรียมสารเคลือบผิวไคโตซาน ตอนที่สาม การศึกษาสารเคลือบผิวไคโตซาน ตอนที่สี่ การศึกษาอัตราส่วนความเข้มข้นของสารเคลือบผิวไคโตซานต่อน้ำกลั่นที่เหมาะสม ตัวอย่างการนำสารไคโตซานเคลือบผิวและไม่เคลือบผิวเป็นดังภาพดังนี้ค่ะ ข้อดีของนวัตกรรมเมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิคหรือวิธีการที่มีอยู่ก่อนหน้า สารเคลือบผิวไคโตซานที่สกัดได้สามารถช่วยชะลอการเน่าเสียของพุทรานมสดได้ดีโดยไม่มีอันตราย เนื่องจากเป็นสารสกัดจากเปลือกปูม้าที่มีอยู่ในท้องถิ่น และส่วนใหญ่สารเคลือบผิวที่มีจำหน่ายในการทางการค้า ประกอบไปด้วยพอลิเอทิลีนแว็กซ์
การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของนวัตกรรมควรหลังใช้นวัตกรรม การเน่าเสียของผลไม้หากมีปริมาณที่มากก็จะส่งผลต่อภาวะโลกร้อน การใช้สารเคลือบผิวไคโตซานจากกระดองปูม้า สารเคลือบสามารถลดการสูญเสียน้ำ ผลไม้หายใจได้ดี เพิ่มความมันวาวให้กับผลไม้ได้ด้วย ชะลอการเน่าเสียค่ะ
ผลการเปรียบเทียบเชิงปริมาณของนวัตกรรม ก่อนหลัง หนึ่ง หลังจากนำสารเคลือบผิวไคโตซาน สามารถชะลอการเน่าเสียของพุทรานมสดได้ถึง สิบสี่ วัน สอง อัตราความเข้มข้นของสารเคลือบผิวต่อน้ำกลั่นที่เหมาะสม สามสิบสอง ต่อ ยี่สิบ สี่สิบ ต่อ ยี่สิบ
ประโยชน์การใช้งานนวัตกรรมและความเป็นไปได้ที่จะนำไปใช้งานได้จริง สามารถผลิตสารและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยกันชะลอการเน่าเสียของพืชผักผลไม้ได้ สามารถนำไปต่อยอดในโรงงานอุตสาหกรรมได้ค่ะ
แผนการพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์ นำผงไคโตซานมาเผยแพร่แก่เกษตรกรเพื่อใช้เป็นสารเคลือบผิวผลไม้ต่างๆ ช่วยชะลอการเน่าเสียด้วยค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ